ไม่ใช่ฝนเหรอ อยากลงไง
นอกจากโดนแล้วโดนมาดูกล้อง ก็ใส่ ไหนบอกจะใช่ไหมมาเที่ยวทะเลกันแบบโดนหมดเลยแหละ
หนังโอ้เจ้าเลย เขาว่ายน้ำตรงนั้น
ไม่ไหวเป็น
เขาว่ายน้ำ
ไม่ไหวเป็น ไม่ไหวเป็นเรียกโดนโอ้
อ๋อมันโดนของมันเองนะ
ใครไปกินเบียร์อยู่ตรงนั้นนะ
ตัวอะไรวะ
แมงที่มันบินยังไง เดี๋ยวมันไหนเนี่ยโดนใส่โอ้ ทำอะไรอันนี้หันหน้ามาหน่อยดิ
ไม่สวยอ่ะ แม่มาบัง
แต่ถ่ายแล้วสว่างมากเลยนะอยู่ เอาไฟส่องหน้าดิอยู่เอาไฟส่องหน้าดิ เออเห็นอยู่นี่นี่นี่เห็นวิดีโอเห็นอยู่ เป็นไงมาทะเลตอนกลางคืน
มืดมาก
มาทำไมก็ไม่รู้
แล้วก็เหม็นมากด้วยนะ
มีคน มีทะเลได้ยินเสียงทะเลไหม
这个一个
นี่นะ
全部了吗？
ไม่ซื้อไปเลยอยู่ก็กินอยู่แล้วค่อยเอาน้ำมาอยู่ไม่เป็นไร
全部的吗？
这个一个多少？
เอ้า
它还有什么？三个香肠跟甜不辣，还有吗？没了。没了。你的一百二。是。
我觉得那家包包蛮好。
เขาไปทอดไงอยู่ ใช่เขาไปทอด
有一只鱿鱼是跟这个一起的。
มันมีอะไร